แต่การบังคับเขาจะยากนิดหนึ่ง
มาเบิ่งพ่อพันธุ์งัวอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
นะ เมื่อมาเทียบกับ
ซื้อว่าจังไงนี่
โคหมายเลข 2นะ วันนี้เขามานิ่ง นะวันนี้เขามานิ่ง แล้วเรื่องของ
ซื้อว่าไง ไอ้สีประดู
อย่างที่ผมบอกว่าเรื่องของการวางตำแหน่งตะโหนกเนี่ยกับขาหน้าเนี่ยเหมาะสม
KF72
ตะโหนกกำลังสวย นะ
สีประดูสีประดู ครับ ครับมันตอกโคตรไว้ครับ KF72
ที่เสร็จแล้วให้ก็ จัดให้สวยจัดให้สวยก็ได้เขาจะดูกรรมการตัดสินอยู่แล้วผู้จูงเข้าประกวดเขาจะเหลียวมองว่ากรรมการดูส่วนไหน แล้วกรรมการดูแผ่นหลัง เขาก็จะ เคาะที่แผ่นหลังทำยังไงก็ได้ให้สัตว์ของเขาดีที่สุดณวันนี้ นะ เรื่องของความยาวลำตัวเนี่ย ก็สูสีกับวัวหมายเลขหนึ่งแต่ว่าความตรง สันหลังเขาจะตรงกว่าการเกาะตัวของกล้ามเนื้อที่โคนขาหลังเขาเนี่ยดูที่ความลึกมาเกือบ
เดี๋ยวบ้านยงสีไปสัมภาษณ์เจ้าของงัวเพิ่น
พอสมควรแล้วก็ความลึกของลำตัวเขาเนี่ย เขาได้กว่า วันนี้คณะกรรมการก็เลยลงมติให้ โคหมายเลข2ได้ที่1 หมายเลข 1ได้ที่2และหมายเลข3ได้ที่3ครับ
ขอเสียง ครับเป็นยังไงครับพี่น้องติดใจบ่
พี่ครับเอาสัมภาษณ์ เนี่ย
เพราะว่ากรรมการว่าจะตัดสินเพิ่นก็อธิบายให้ฟัง
เจ้าของงัวเพิ่นครับ ว่าเพิ่น
นะครับว่า งวดตัวที่หนึ่งลักษณะดีลักษณะด้อยจังไดตัวที่สองและตัวที่สาม
อ๋อ
ตัวที่สามก็บ่แม่นว่า นะครับบ่งามเลยครับงามครับแต่เนื่องจาก เขาอายุค่อนข้างน้อยกว่าหมู่อายุน้อยกว่าหมู่ การนะครับสมบูรณ์นะครับกันยังบ่ทันทอหมู่แต่ว่าพี่น้องอาจจะบอกว่าผมว่ามันแดงกว่าหมู่ได้ครับ
สวัสดีครับผม มาใส่ครับนี่
เมื่อนี้เขาบ่ได้ประกวด
มหาสารคามครับ
สารคามมาฟาร์ม
ว่าสีชนะ
วิไลฟาร์ม
นะครับ
วิไลฟาร์มนะครับ
ประกวดเป็น
ซื้อว่าจังไงครับพอพันงัวตัวนี้ครับ
พันธุ์
ตัวนี้ซื้อไอซีประดู
นะครับ พันธุกรรม
สีประดู
เพิ่นก็อธิบายแล้วครับ
KF72
ดอกเป็นยังไงปากหลังเป็นยังไงโคนหางเป็นยังไง
KF72 นะ เสื้อสายพอพันธุ์ยังไงครับ เสื้อสายมา
นะครับก้ามก้นเป็นยังไง
อันนี้ลูกคาสโนวา 500ครับ
เฮาก็ได้ความรู้ไปนำนะครับ
อ๋อคาสโนวา 500นะฮะ
ครับเป็นแม่เดียวกันกับ KF68
จากที่คณะกรรมการ เพิ่น
KF68
ตัดสินเพิ่นก็อธิบายให้ฟังผม
แสดงว่าน้อง KF68
ครับ
คือ
เชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรหลายท่าน
ผม รีดน้ำเสื้ออยู่ใส่ครับ
นะครับก็จะได้มีความรู้เพิ่ม
อยู่ศูนย์รีดวิไลฟาร์มครับศูนย์ผลิตน้ำเชื้อ
ครับสารคามนะครับผม
ค่ะสำหรับการประกวดนะคะ
ผลงานเป็นไงครับ
วัวพันธุ์
ผล
ผลงาน
บรามันนะคะรุ่น
งานบ่ทันได้ออกครับ เพิ่งนำเข้ามาวางปีกายครับวาง
6 เดือนถึง 12 เดือนนะคะได้เพศหญิง
ปลายปี
ครับ
นะคะในเสร็จแล้วนะคะ
รีดน้ำเสื้อไปครับนี่
เพศเมีย
รีดแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
เพศเมียค่ะเพศ
ท่านนี้มีผลงานเนาะ
ครับเขา
น้ำเสื้อนี่ได้แจกจ่ายเกษตรกรยังครับ
มั่วเขาว่าเพศหญิงนะ มั่วก็ต้องว่าเพศเมีย
ครับ น้ำเชื่อก็
ขออภัยนะคะเพศเมียนะคะได้เสร็จ
ขายไปหลายแล้วครับ
อ๋อน้ำเสื้อขายไปหลายแล้ว
สิ้นแล้วนะ
ครับผม
รางวัลที่หนึ่งนะคะน้องช่อเพชรค่ะ
น้ำเสื้อนี่เฮ้ย ขายสุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละ 4,000 15หลอดครับ
คุณพลนรารินโยธาขอเสียง
15 หลอด 4,000 นะครับ
ขอเสียงตบมือดังๆนะครับ
ครับผม อ๋อ
น้องซาร่า
รางวัลที่หนึ่งน้องซาร่านะคะรางวัลที่สองน้องอะไรคะ
เพื่อมีคนสนใจน้ำเสื้อติดต่อไหนครับผม
ติดต่อนะครับ
น้องช่อเพชรนะคะ
083-151-3825
แล้วก็รางวัลที่สามน้องโมมี่นะคะค่ะในโอกาสนี้นะคะท่าน
ครับผมครับขอบคุณครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์น้ำอุบลราชธานี
นอน
ค่ะอุบลราชธานีของเรานะคะท่านประธานกรรมการและคณะนะคะจะได้ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศนะคะ